อ้าวสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคน มาหยังใส่
โอ้ยสวัสดีครับผม
บางทีหายหน้าหายตา
มา โอ้ย
บ่เห็นหน้ามึงดนล่ะ
ครับผม
มาหยังได้หยังมา
พอดี ได้ป้าครับผมป้าโคโลป้าสวัสดีครับผมแฟนครับ
ป้าหยังวะป้าเขาหรอก
ปลาดุกครับเขารอบน้ำท่วมน้ำมูลมันท่วมก็เลยเอามาให้ลูกพี่นะครับ
น้ำมูลป้ามูลหรือป้ากุดอยู่นี่ป้า
ปลากุดมันขึ้นมันขึ้นขึ้นไปเป็นเป็นน้ำมูลน้ำมูลมันไหลเขา
อ๋อ มันติดรอบทีนี่มันติดรอบ
น้ำมูลมันไหลเขาน้อง
ปลาดุกบ้านหรือปลาดุกมึงซื้อเขามาอยู่นี่
บอแมนปลาดุกซื้อปลาดุกจากงานหน้าล้วนเลย
อ๋อปลาดุกงานหน้า
อืมปลาดุกงานหน้าปลาดุกหน้าครับบ้าน
ลาบเสียบตัวนี่ปลาดุก
ครับปลาดุกหน้า แต่ว่าใต้ต้นหนึ่งก็
ตายตัวหนึ่งก็ต้มให้หมา
บ่ได้บ่ได้ไปหาอยู่หากินทางใดหรอกครับกับพอดีไปยามหลอบไปยามหลอบกับเดี๋ยวมาเดี๋ยวป้ามาบ้านมันแหลกเนื้อเก๋
หาแนวแก่อีกแล้ว
สามไทยเป็นคือเก่าแล้วครับ
เออบักนี่เนาะ
ครับ
ชีวิตมึงหายไปบักด้นนี่มึงไปอยู่ไสมา
ก็อยู่บ้านแหละครับบ่ได้ไปหยังกับพอดี
ไปเฮ็ดหยัง
ก็ดูแลแม่นำแน่มานี่ก็ จักทั้งฉีดยาให้แม่ยายแล้วก็ป่วยติดเตียง
เดี๋ยวนี้เรามาอยู่บ้านนำติ
อ่าพอดีหมอเพิ่นให้อยู่บ้านก่อน
อ๋อ
ก็สิไปสิ้นเดือนไปกรุงเทพ ก็พอดีก็เลยพยายามรอบเบิ่ง ไปเปิดรอบเบิ่งรอบ หน่อยซ้ำนี่แหละครับเอาเปาะซ้ำนี่ละหลังเดียวครับขับยัดเขาเลยมัน มันต้นลงมาจากน้ำมูล
ได้ซ้ำนี่คือว่าได้หลายกว่านี้
หลายกว่านี้
มันเอา
เอาออกแบ่งให้แม่ไปกินน้ำ
อ๋อแบ่งให้ยายกินน้ำ
ครับแบ่งให้แม่ยายกินน้ำ
เหลือนั่นมึงก็เอามา
ครับ
พอได้แนวแก่เจ้าของ
เพราะยังแก่ของ
เออ
ปลาดุกหน้าครับผม
ปลาดุกมันกำลังงามด้วยนี่
ครับปลาดุกหน้ากำลังงาม
กำลังผัดเผ็ดแซ่บ
ครับ
ดีนะกูจะไปให้แม่ครัวเขาผัดเผ็ดให้กิน
ครับ ครับผมก็จังไดก็จะคลิปใหม่ๆมันบ่ค่อยมีหรอกครับจริงๆอยากพา ตากล้องเพิ่นนี่แหละครับไอ้ที่เจ้าของช่องนี่แหละไป ถ่ายทอดสดตอนผมพยายามตอนผมมาเฮ็ด พอดี เพิ่นบ่ว่างเนาะเพิ่นก็ธุรกิจเพิ่นก็มีเนาะมีธุรกิจเพิ่นก็เลยไปบ่ได้ สรุปแล้วก็เลยเอามาก็มาให้เพิ่นเบิ่งจังซี่แหละครับผมก็อย่าว่ากันเถาะอัน อย่าลืมเด้อลืมอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมแน่เป็นกำลังใจแน่เห็นว่าก็ได้ เห็นว่ากินเราก็มีกำลังใจเล็กน้อยแน่เห็นว่าก็ได้ให้มีคำโฆษณาจักหน่อยนึง
มึงเอาว่ามึง กินเหล้าจนป่วยจนไข้
ครับผมก็ป่วยไข้ครับผมก็บอกตรงว่ากินหลาย แต่อย่าเลียนแบบผมเด้อผมห้ามเลียนแบบผมไม่เด็ดขาดเลย กินเหล้านะบอกสุขภาพเจ้าของ ถ้าป่วยขึ้นมาปุ๊บนี่ลำบากเจ้าของอีหลีแต่ว่ามันอดบ่ได้ถ้าตัวผมอย่าเลียนแบบบอกว่าอย่าเลียนแบบเป็นอันขาดเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆติดตามผมเนาะ
ให้มันเป็นอุทาหรณ์มึงต้อง
ข่าให้ไปทั่วของคือกิน
กินเพื่ออยู่บ่แม่นว่าอยู่เพื่อมึงสิกิน
ครับ ครับผมแมนอยู่
กินก็คือกินพ่อกินข้าวแซ่บอยู่ได้
ครับ
บ่แม่นตื่นมา
ก็
มือสั่นสดๆหาขวาแต่เหล้า
<laughs> ครับผมแต่ยังขี้ไล่กะไปหากินหมานอยู่ได้เห็นว่าก็ได้เด้อ
กูสอนมึง เออเอาเอาหากินหมันอย่างอื่นบ่มีติอย่างอื่นอย่างอื่น
หากินหมาน ครับผมกับนี่ตอนนี้ผมงมบักหอยอยู่บักหอยจูบว่าจะมาไทยทำมันก็ไทยทำดูเนาะบักหอยจูบ กะไปพอหั่งตอครับหั่งหนึ่งใหญ่ซ้ำประมาณ ซ้ำคู่นี่แหละครับห้างต่อ
สำขู่ใดขู่ขาวนี่นะ
คู่ขาวนี่ครับใหญ่แต่ว่าบ่หานเอาครับย่าน
ห่วย มึงกล้าเอามันอยู่ที่มัน
บ่กล้าเอาเลย
ตอดมึงต้องหา
อยู่ตามประมาณซ้ำขาโตนผมนี่แหละครับเรื่อง
อยู่ใส่
อยู่หนองกระเหลืองครับอยู่หน้าผมเอง
มึงต้อง ใส่ระบบ save เจ้าของดีๆ
มันบอครับใครบอกบอกเขาแม่แม่ว่าให้เอาเฟือง เอาเฟืองไปหลายๆเลยไปออมมันเลย
คันสิเอามึงต้อง save ตัวเองดีๆระบบ save ต้องดี บ่ซั่น
แล้วก็เผาเผาเลยพะนะเผาทั้งเฟืองมันให้มันลุกขึ้นมาปั๊บจะค่อย เขาไปเอาว่าสั่นน่ะตอดใต้ข้ามหมองเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ ครับผมก็คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับผมก็มีแต่ฝาก
อันแนวแก่นี่เอาหลายปานใดกาวะ
ก็แล้วแต่ล่ะครับแล้วแต่ลูกพี่ล่ะสิพิจารณา
แล้วแต่ลูกพี่ให้
ครับผม
จักขวดหน่อยนึงเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวต้นคนหามาให้
ครับผม
บ่ซั่นก็สิ นั่นโอเค
ครับผม
ขอบคุณ เอฟ ซี
ครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมนำแน่ครับแชร์ไปหลายๆแชร์กันเรื่อยๆครับผมผมสิมีคลิปใหม่ๆให้มาแล้วถ้ามีการโฆษณาปุ๊บนี่ผมก็สิได้เงินมาพอได้กินเจ้าของแหละครับขอขอขอให้มีโฆษณาเร็วๆด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอให้สุขุสุขคนลำลำรวยๆครับคลิปนี้พ่อสำนีก่อนพ่อกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ